หน่วยปฏิบัติที่ 7 การควบคุมมอเตอร์ไฟฟ้ากระแสสลับด้วย Magnetic Contactor อุปกรณ์ที่ใช้ในการทดลองก็จะมี Circuit Breaker 3 เฟส สัญลักษณ์หน้าตาก็จะประมาณนี้ก็คือตัว Q1 อันนี้อุปกรณ์จริง ตัวเบรกเกอร์ 3 เฟสไว้ใช้ตัดต่อวงจรฝั่ง Power ส่วน Circuit Breaker 1 เฟสตัว Q2 เราจะใช้ตัดต่อวงจรฝั่ง Control ฟิวส์ก็เหมือนกันจะใช้ ป้องกัน การลัดวงจรที่ฝั่ง Control เหมือนกัน จะเป็นตัว F2 ส่วนตัว Pilot Lamp ก็จะเป็นตัวหลอดไฟแสดงสถานะก็คือตัว H1 เราสามารถต่อ X1 กับ X2 สลับกันได้เลย ต่อไปจะเป็นตัว Magnetic ของเรา ก็จะเป็นตัว K1 K2 หมายเลข 1 3 5 ก็อยู่ตรงนี้เนาะ แล้วก็ 2 4 6 อยู่ตรงนี้ เป็นหน้าสัมผัส Magnetic ส่วนตัว A1 A2 จะเป็นตัวคอยของ Magnetic ส่วน Magnetic เราจะต่ออยู่กับ Overload ให้แล้ว ตัว Overload ก็จะใช้ป้องกัน กระแสเกินเนาะ นี่ จะเป็นตัว F3 ทั้งแบบเก่าและแบบใหม่เลย แต่ต่อคล้ายๆกัน ต่อไปจะเป็นปุ่ม Push Button Switch เนาะ ก็จะมี Start จะเป็น NO เนาะ Normally Open ก็คือปกติเปิด กับ NC เป็นปุ่ม Stop ก็คือ Normally Close ก็คือปกติปิดเนาะ สุดท้ายจะเป็นตัว Timer สัญลักษณ์ก็จะเป็นตัว K3T จะมี T ขึ้นมา เพื่อบ่งบอกว่าเป็น Timer เนาะ สามารถเลือกใช้ได้ทั้งสองคู่ก็คือ NO NC ทั้งสองคู่เลย 5 กับ 9 จะเป็น NO เนาะ 1 กับ 9 จะเป็น NC ส่วนนี้ก็เหมือนกันเลย แล้วจะเป็น 13 14 จะเป็นคอย
โอเคนะครับ หลังจากที่เรามาดูความแนะนำเกี่ยวกับอุปกรณ์แล้วเรามาดูเกี่ยวกับตู้ก่อนนะครับ ในตอนเริ่มต้นตู้มันจะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็คือจะมีสายไฟที่เขาต่อไว้อยู่ค่อนข้างรก หน้าที่ของน้องอย่างแรกคือน้องต้องทำการรื้อสายไฟออกก่อนนะครับ ส่วนแรกที่พี่จะพาน้องรื้อนะครับ ก็จะเป็นส่วนของเบรกเกอร์3เฟสนะ โอเค สิ่งที่น้องต้องทำคือการเอาไขควงปากแบนมาไขน็อตไขสกรูออกนะครับ โดยที่น้องไม่ต้องไขออกจนสุดนะครับ ไขออกแค่นิดเดียวให้พอหลวมแล้วดึงสายออกได้เลยนะครับ ในกรณีที่น้องไขออกจนสุดเนี่ย มันอาจจะทำให้สกรูมันหลุด ซึ่งมันจะยากในการต่อกลับไปนะครับ โอเค น้องขันออกมาแล้วก็ดึงสายออกมาได้เลย เสร็จแล้วสายนี้มันต่อกับไอ้ตรงลีนหน้าสัมผัสนะครับ เราก็เอาสกรูเอาไขควงปากแบนไขออกแล้วก็ดึงออกมาได้เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ต่อไป นะครับ พี่จะพาน้องไขตรงหลอดไฟเนาะ ก็หลักการเดียวกันเลยครับ น้องก็เอาไขควงปากแบนไข นิดเดียวก็ออกมาได้แล้ว โอเคนะครับ เราก็ดูว่ามาต่อกับหน้าสัมผัส เราก็ไขตรงนี้ออกอีกที โอเคไขจนกว่ามันจะดึงออกนะครับ อย่าไปดึงแรงมากนะครับ ดึงเบาๆก็พอโอเค มันออกแล้วก็เรียบร้อยครับประมาณนี้ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งจะเป็นส่วนที่สวิตช์นะครับ เราก็จะใช้หลักการใกล้ๆเคียงกัน สวิตช์บางอันมันจะมีสายไฟเยอะๆนะครับ เราก็ไขออกไม่ต้องเยอะ เพราะว่ามันจะค่อนข้างหลวมอยู่แล้ว เราก็ดึงออกมาได้เลย โอเคนะครับ แล้วก็มาไขตรงหน้าสัมผัสแม่เหล็กอีกเรียบร้อย สุดท้ายนะครับจะเป็นราง ground bar ใช่ไหม ground bar
นิวตันบาร์
neutral bar เนาะ เราก็ไขออกคล้ายๆหลักเดียวกันเลยครับ
เดี๋ยวเราจะมาเริ่มต่อการไฟฟ้ามอเตอร์3เฟสโดยตรง เริ่มจากการต่อวงจรกำลังก่อนเนาะ จะเริ่มที่ตัว Q1 ก็คือตัวเบรกเกอร์3เฟสมาหาตัว K1 ก็คือตัว magnetic เราจะเริ่มต่อจากหมายเลข2 4 6 มา 1 3 5 ของ K1 ส่วนด้านบนของเบรกเกอร์3เฟสให้เราปล่อยไว้เลย เดี๋ยวพี่เอาอินเวอร์เตอร์มาต่อให้ทีหลังเรามาดูที่ตู้ควบคุมกัน อันนี้ก็เป็นตัวเบรกเกอร์3เฟสเนาะ กับตัวนี้จะเป็นตัว magnetic หรือตัว K1 เนาะ อันนี้ก็เป็น K2 เริ่มจากให้เราหยิบสายสั้นๆมาก่อนก็ได้เนาะ ต่อที่2หมายเลข2ของ Q1 อาจจะใส่ยากนิดหนึ่งถ้าสายมันงอให้เราบิดสายให้ตรงก่อนเนาะ มาเข้าที่หมายเลข1ของ K1 เนาะ เสร็จแล้วไขให้แน่นเพื่อความปลอดภัย ต่อไป หมายเลข4จาก Q1 เนาะ พยายามอย่าคลายน็อตมาเยอะเนาะ เดี๋ยว น็อตจะหลุดแล้วเราจะไขยากมันจะเสียเวลา เสร็จแล้วก็เข้าหมายเลข3ต่อไปหมายเลข6เข้าหมายเลข5ของ K1 เรียบร้อย เสร็จแล้วกลับไปดูที่วงจรเนาะ ตอนนี้เราต่อระหว่าง Q1 กับ K1 เสร็จแล้ว ต่อไปไปดู K1 กับตัว F3 ตัว F3 ก็คือตัว Overload เนาะ ก็จะออกจาก 2 ของ K1 เข้า 1 ของ Overload เนาะ แล้วก็ 4 เข้า 3 6 เข้า 5 เนาะ มาดูที่รูปวงจรตัวจริงเนาะ อุปกรณ์จริง อุปกรณ์จริงเราต่อให้เรียบร้อยแล้วก็คือ 2 มา 1 4 มา 3 6 มา 5 ของตัว K1 กับตัว F3 เรียบร้อยแล้ว ส่วนข้างล่างตัว F3 เนาะหรือตัว Overload ของเราไม่ต้องต่ออะไรปล่อยไว้เลย เดี๋ยวพี่มีสายของมอเตอร์มาต่อให้ทีหลังเนาะ ตรงนี้ก็เว้นไว้ได้เลย หน้านี้เว้นไว้ได้เลย ต่อไปเราจะต่อวงจรควบคุมเนาะ วงจรควบคุมเราจะใช้สายไฟทั้งหมด2สีก็คือสีเหลือง ดูจากสีแดงในวงจรเนาะ ส่วนสีน้ำเงินในวงจรก็ใช้สายสีน้ำเงินได้เลย เรามาเริ่มจากการต่อ Q2 ก็คือตัวเบรกเกอร์1เฟสมาหา F2 ก็คือตัวฟิวส์เริ่มจากนี่เลย อันนี้ก็จะเป็นสายลายเนาะ ตัว L และสายสีเหลือง ต่อมาหาฟิวส์ ก็คือตัวนี้จะเป็นฟิวส์หรือตัว F2 ตัวฟิวส์อาจจะต้องคลายออกอีกนิดนึง แล้วสอดสายเข้าไปเนาะ แล้วก็ไขน็อตเข้ามาเลย ต่อไปไปดูในวงจรเนาะ ก็จะออกจาก F2 มาหาตัว F3 ก็คือตัว Overload ออกจาก F2 เข้า 95 และ 97 ของ F3 เนาะ อันนี้ คลายออกก่อนเนาะ ถ้าต่อฟิวส์ แล้วต่อสายเข้าไป ต้องม้วนสายให้เรียบร้อยก่อนเนาะ พยายามยัดสายไปด้านบนๆหน่อยเนาะ ของตัวฟิวส์ จะใส่ยากนิดนึง เสร็จแล้วก็เข้า 95 95 จะอยู่ตรงนี้ เบอร์ 95 ของ F3 เนาะ ตัว Overload บิดสายให้แหลมๆเนาะ เพื่อให้เข้าง่าย ต่อไปก็หาเส้นเล็กๆ มาจ้ำระหว่าง 95 กับ 97 นี่95ต่อไปมาหา97 97จะเป็นตรงนี้ เรียบร้อย กลับมาดูที่รูปวงจรเนาะ ให้เราพยายามต่อเป็นแนวตั้งอย่างนี้ก่อนเนาะ แล้วค่อยไปทำอันอื่น เพื่อให้ง่ายต่อการต่อเนาะ ต่อไปจาก 96 ออก 96 ไปหา 1 ของสวิตช์ S1 96 ก็อยู่ด้านล่าง ตรงนี้ นี่ 96จะใช้สายยาวนิดหนึ่งเนาะ เราต้องมาต่อหาสวิตช์ S1 เรามาดู S1 คือตัวนี้ตัวบนสุดเนาะ มาหาเลข1เราจะดูจากเลขท้ายของมันเนาะ นี่ 11 เลขท้ายของมันก็คือ1นี่ก็จะเป็นเลข1ให้เราคลายน็อตออกมานิดหนึ่งเนาะ แล้วต่อเข้าไปเลย เสร็จแล้วต่อไปเราจะมา ออกจาก 12 ของ S1 เนาะ ไปเข้า 13 S2 เราก็จะออก 12 นี่ 12 อยู่ด้านบนนี่ ลงท้ายด้วย2มาเข้า 13 S2 อันนี้ก็คือ S2 เลข3อยู่ตรงนี้เนาะ 13 จะเป็นสีฟ้าเนาะ เป็นนะหน้าสัมผัส NO ถ้าใครดูเลขไม่ออกให้ดูหน้าสัมผัสก็ได้ ที่ดูวงจรเนาะว่า NO NC เป็นยังไงอันนี้เป็น NO เนาะ ก็คือเลข3กับเลข4ต่อไปกลับไปดูที่วงจรเนาะ ออก 14 เข้ามาหา A1 ของ K1 แล้ว A2 ไปหาบาร์นิวตันเนาะ ตรงนี้จะเป็นบาร์นิวตัน เห็นไหมจะสังเกตได้ 1 กับ 2 จะเป็น NC ก็คือปิดอยู่เนาะ หน้าสัมผัสปิด S2 13 14 ก็จะเป็น NO เนาะ สีน้ำเงิน ต่อไปเริ่มต่อเนาะ 14 S2 ไปหา A1 K1 เราก็มาดูตรงนี้จะเป็นเลข4เนาะ เข้า3ออกมา4ต้องให้สายสีเหลืองเนาะ ถึงไหมนะ สายไม่ถึง เดี๋ยวเราหาสายยาวๆเนาะ สายเส้นนี้ถึง ก็ต่อตรงนี้ 14 มาเข้า A1 ของ K1 A1 ก็คือตรงนี้ นี่ A1 ของ K1 ด้านล่างสุดเลย ต่อไปก็ออก A2 เนาะไปหาบาร์นิวตันก็คือใช้สายสีน้ำเงินอ่ะ A2 ก็อยู่ตรงนี้เลยข้างๆกันเลย แล้วก็ต่อบาร์นิวตันใส่รูด้านล่างเลยข้างล่างบาร์นิวตันจะมีรูอยู่ ใส่น็อตให้หนีบสายไฟเลย เสร็จแล้วมาดูวงจรเนาะ ต่อไปมาดู98เนาะ98มาหาหลอดไฟ H3 เนาะ มาดูที่อุปกรณ์จริงเนาะ98จะอยู่ ตรงนี้98เสร็จแล้วไปหา H3 ก็คือหลอดล่างสุดเลย X1 กับ X2 อยู่ตรงไหนก็ได้เนาะสลับกันได้เลยเป็นไฟฟ้ากระแสสลับ อันนี้เข้า X1 เนาะต่อไปออกจาก X2 ไปหาบาร์นิวตันเดี๋ยวหาสายไฟยาวๆก่อน ออกจาก X2 มาเข้าบาร์นิวตันเหมือนเดิม เสร็จแล้วกลับมาดูที่รูปวงจรเนาะต่อไป K1 13 กับ 14 K1 ต่อคอม S2 อยู่เนาะ13 14 ของ S2 อ่ะ13 K1 เข้า13ของ S2 แล้วก็ 14 K1 เข้า 14 S2 เสร็จแล้วกลับมาดูที่รูปวงจรเนาะ ต่อไปก็เป็น หลอดไฟ H1 เนาะ X1 กับ X2 คร่อมที่ตัว A1 A2 ได้เลย หลอดไฟ H1 จะเป็นนี่หลอดบนสุดเลย นี้จะเข้าที่ A1 ของ K1 ใกล้เสร็จแล้วอีกนิดเดียว เอาสายสองเส้นออกมาจ้ำหากันก็ได้เนาะอย่างนี้ เรียบร้อย ต่อไป เราจะ นิวตันของหลอดไฟมาจ้ำหาอีกหลอดหนึ่งก็ได้ จะต้องลากสายไปไกลเนาะก็ใส่ x2 ของหลอด ที่1มาหา x2 ของหลอดที่3ก็ได้ ต่อไปสุดท้ายเราจะเอา บาร์นิวตันกลับเข้าไปหาเบรกเกอร์ เราจะลากกลับมาหาเบรกเกอร์ตรงนี้ เสร็จแล้ว เราจะมีสายไฟ1เฟส สลับต่อวงจรควบคุมเนาะ ให้เราต่ออย่างนี้เลยสีแดงกับสีเหลืองสีน้ำเงินกับสีน้ำเงินได้เลยด้านหัวของเบรกเกอร์ Q2 อันนี้ก็จะต่อวงจรควบคุมเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ต่อไปเราจะ test วงจรควบคุมเนาะให้เราเอาปลั๊กเบรกเกอร์หนึ่งเฟสเสียบเข้ากับเต้ารับตามโต๊ะได้เลย เสร็จแล้วให้เราเปิดเบรกเกอร์หนึ่งเฟสขึ้นมา แล้วก็ปิดฝาตู้ไว้เนาะ ปุ่มสตาร์ทก็คือ เป็นปุ่ม S2 เนาะ ให้เรากดปุ่ม S2 หลอดไฟ H1 ก็จะติดเนาะตามวงจร มอเตอร์ก็จะเริ่มทำงาน เสร็จแล้วถ้าเราหยุดทำงานให้เรากดปุ่ม S1 magnetic ก็จะหยุดทำงานเนาะนี่ถ้าเรากด S2 ปุ๊บ magnetic ก็จะเริ่มทำงาน เห็นไหมต่อไปถ้าวงจรทำงานอยู่แล้วเกิด overload ขึ้น วิธีเช็ค overload เนาะก็คือให้เราเอาไขควงจิ้มสีเขียวลงไป หลอดไฟ H3 ก็จะทำงาน เตือนว่า มี overload เนาะกระแสเกินเราจะกดทำงานมอเตอร์ต่อก็ไม่ได้ มอเตอร์จะไม่ทำงาน เราต้องมากดปุ่ม reset overload ก่อนก็คือปุ่มสีน้ำเงินปุ่มนี้ หลอดไฟ H3 ก็จะหยุดเตือนเนาะวงจรก็สามารถทำงานได้ปกติ เรียบร้อยแล้วครับ